เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย และจงมองหาสิ่งดี ดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางและว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควและเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ ผม Nakarin มีดหมอ Channel นะครับก็ได้มีโอกาสนะครับเข้ามานั่งพูดคุยเข้ามานั่งทักทายกันนะครับทาง ช่อง YouTube นะครับหรือว่าทาง LINE นะครับนะหรือว่าทางข้อความนะครับก็คืออีกครั้งหนึ่งว่ากันง่ายนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะเมื่อท่านชมแล้ว หากท่านเห็นในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับมันเกิดประโยชน์นะครับต่อเพื่อนๆนะครับนะด้วยกันก็ถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์กดติดตามนะ หรือว่าหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆเมื่อท่านชมแล้วนะครับหากท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไร นะก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยนะครับเอาไว้เพียงคนเดียวนะก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาในตรงนั้นเลยนะ ก็ให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์086นะครับนะ329 1496 เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวที่ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามและเป็นคำตอบนะครับฟังดูแล้วว่านะครับนะเหมือนว่าจะดีนะฟังดู เหมือนว่าจะดีนะครับแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนะครับมันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนนะ และคนที่ถูกทำลายคนแรกนั้นก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะครับนะก็เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่ที่ถามเข้ามาก็คือปักธงไว้เพียงคำตอบเดียวนะ ก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นและมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นนะครับประมาณนี้นะประมาณนี้เลยนะครับนะก็เป็นอันว่า อาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับนะต้องขออนุญาตจริงๆนะครับนะ ก็สาเหตุที่ไม่ตอบนะครับก็ต้องการเขาเรียกว่าไม่ไปนะครับไม่อยากไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับนะ อะไรที่มันไม่ใช่ของเรานะ หรือบางท่านก็บอกว่าวิพากษ์วิจารณ์ได้เต็มที่เลยครับอันนี้คือเป็นมีดของผมเองนะครับจริงๆมีดของท่านก็มีที่มาที่ไปนะครับนะ เมื่อตอบไปแล้วมันก็จะเป็นโดมิโนนะ ประมาณนี้นะครับก็เป็นอันว่านะครับถ้าเป็นเซียนจริงๆเขาจะไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์เขาจะไม่ไปเสียมารยาทในการที่จะไปตอบนะ สิ่งเหล่านี้ให้กับใครนะครับนะ ก็เป็นอันว่านะครับนะเป็นที่ทราบกันเขาเรียกว่ามีอะไรที่มันไม่ใช่แล้วก็ต้องบอกกันนะ นะครับนะก็บอกกันไว้ก่อนทะเลาะกันไว้ก่อนดีกว่ามาเขาเรียกว่าไปตอบแล้วเกิดไม่พอใจกันทีหลังอะไรประมาณนี้นะตอบดีก็ดีนะครับตอบไม่ดีก็เสียคนไปเลยประมาณนี้นะ เอาล่ะครับวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ได้มีโอกาสเข้ามานะครับเรียกว่า เอาวัตถุมงคลนะครับของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิม หรือว่าจะเป็นหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็ เป็นพระเกจินะครับเป็นพระอยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่างทั้งสิ้นเลยนะครับที่สำคัญนั้นเป็นพระที่อยู่ในสายเดียวกับหลวงพ่อเดิมทั้งสิ้นนะครับนะที่เอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้นะ และที่สำคัญนะครับวันนี้จะได้นำเอานะครับก็ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะ จะไม่ได้มาเปิดให้ท่านได้รับชมนะครับแต่มาวางเฉยๆนะครับนะตรงนี้นะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับที่ใต้ล่างอยู่จะเป็นผ้ารอยเท้าของหลวงพ่อเดิมนะครับซึ่งหลวงพ่อเดิมท่านได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2483 นะ เป็นผ้ารอยเท้านะครับของท่านนะครับนะผืนนี้นะครับนะ หากท่านไหน มี ความสนใจนะครับอยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับที่สำคัญนะครับก็จะมีพระนะครับกรุนะ คือเป็นพระกรุหลวงพ่อเดิมนะครับนะกรุเขาพนมลอกนะ อยู่ในเขต อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะครับมาวางให้ท่านได้รับชมนะครับนะเป็นพระ กุพนมลอกนะครับนะพิมพ์ฐานสูงนะแล้วก็ มีล้างนะครับนะ คราบออกกับไม่ได้ล้างนะครับนะองค์กลางจะเป็นภาพที่ล้างนะครับนะคราบกุออกนะ พอล้างคราบกุแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นน้ำทองนะครับนะ งดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ พระที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะรูปหล่อที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับมีอายุเป็นร้อยปีนะ ก็เนื่องจากว่านะครับเป็นพระสร้างขึ้นนะครับนะก็คือ เขาเรียกว่าก่อนสร้างโบสถ์นะครับต้องบอกก่อนสร้างโบสถ์นะ ตอนที่สร้างโบสถ์นะครับนะพระโบสถของวัดพนมลอกนั้นก็สร้างขึ้นเมื่อปี 2468 นะ ก็คือถ้ารวบรวมอายุแล้วก็ว่ากันเป็นร้อยปีเลยทีเดียวนะครับนะ นะก็เอามาวางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับแล้วก็มีด้านล่างจะเป็นมีดนะครับนะด้ามไม้นะครับนะแกะลายพ่อปู่แล้วก็จะเป็นมีด ด้ามงาฝักไม้ที่วางไว้ด้านล่างนะครับให้ท่านได้ชมนะ เอาละครับวันนี้ก็นะครับผมจะไม่ได้ให้ท่านชมมีดนะครับแต่ก็จะมาบอกนะครับในเรื่องของเพราะว่าบางท่านก็ถามเข้ามานะ ถามเข้ามาก็เรียกว่านะครับก็อยากจะทราบนะครับนะอาจารย์ Nakarin ครับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะอยากจะได้ไว้สักเล่มสองเล่มอะไรประมาณนี้แต่ได้แล้วก็ไม่ทราบว่าจะไปใช้ทางด้านไหนนะครับนะ ไม่ทราบในเรื่องของอานุภาพหรือว่าพุทธคุณของ เครื่องรางของท่านเลยว่ากันง่ายนะครับบางท่านนะครับก็วันนี้ก็จะมาเขาเรียกว่ามาแชร์กันนะครับนะไม่ได้มาสอนกันนะ นะครับก็อยากจะเขาเรียกว่ามีอะไรก็อยากจะบอกว่ากันง่ายนะครับนะเราก็นำมาฝากกันนะ เอามาแชร์กันอย่างนี้ดีกว่านะครับนะไม่ได้มา เป็นอาจารย์สอนกันว่ากันง่ายนะ เอาละครับในเรื่องของอานุภาพนะครับหรือว่าการ พุทธคุณของมีดหมอนะครับหรือว่าเครื่องรางต่างๆนะครับนะของหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับก็ เมื่อท่านมีแล้วนะครับก็จะ บางท่านก็ไม่ทราบว่าจะใช้ทางด้านไหนอะไรยังไงนะครับนะมีดหลวงพ่อเดิมนะครับสามารถที่จะมีไว้เพื่อที่จะ ข้อที่1เลยก็มีไว้เพื่อที่จะป้องกันนะพกพาติดตัวไปไหนมาไหนนี่ป้องกันนะครับนะ ตัวเองได้ส่วนที่2นะครับก็นะอันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นเหมือนไตเติ้ลนะครับเป็นภาพกว้างๆนะ หนึ่งคือมีเพื่อที่จะป้องกันตัวเองนะครับนะ ในเรื่องของพวกศัตรูหมู่มารอะไรต่างๆพวกนี้นะ นะครับสองก็จะเขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่านะครับนะก็ มีเพื่อที่จะไปช่วยเหลือคนนะช่วยเหลือคนนะเป็นอย่างนี้นะครับนะ ส่วนพุทธคุณนะครับพุทธคุณนั้นนะครับนะก็จะมีอยู่ดังนี้นะครับนะข้อที่1นะครับมีสำหรับเพื่อที่จะป้องกันตนนะ ป้องกันตนเองจากพวกศัตรูหมู่มารนะครับนะ หรือว่าจะไปใช้ทางด้านเมตตามหานิยมนะครับอำนาจถึงนู่นมหาอุดนู่นแหละนะครับนะอันนี้คือเป็นข้อที่1นะ ส่วนข้อที่2นะครับก็มีเพื่อที่จะป้องกันนะครับในเรื่องของพวกคุณไสยมนต์ดำนะ หรือว่าการที่คนอื่นคิดจะกระทำย่ำยีนะครับนะ ตัวเราว่ากันง่ายนะ อันนี้ก็คืออยู่ในข้อที่2นะ ข้อที่1ป้องกันตนเองข้อที่2นะครับก็จะเป็นป้องกันคุณไสยมนต์ดำต่างๆแม้กระทั่งที่จะใครคิดจะกระทำย่ำยีเรานะ ส่วนข้อที่3นะครับนะมีไว้สำหรับเขาเรียกว่าขับไล่ภูตผีปีศาจนะครับนะที่มาเข้านะครับเขาเรียกว่าเข้าสิงคนนะครับนะ หรือมา เข้าคนชาวบ้านนะครับทั่วไปว่ากันง่ายนะ ก็ถ้าเรามีมีดหมอเราก็สามารถที่จะไป ทำน้ำมนต์นะครับนะทำน้ำมนต์ขับไล่พวกภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายนะครับนะก็คือ ช่วยคนได้ช่วยคนได้นะครับช่วยผู้อื่นได้อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือมีเพื่อที่จะป้องกันตัวเอง2ก็มีไว้เพื่อที่จะทำ ไปช่วยเหลือผู้อื่นนะประมาณนี้อันนี้ก็คือ กว้างๆนะ ส่วนข้อที่4นะครับข้อที่4นั้นก็ คนที่มีมีดหมอนั้นก็สามารถที่จะใช้มีดหมอนะครับไปทำน้ำมนต์นะครับนั่นก็คือ แก้เขาเรียกว่า คนที่โดนนะครับนะพวกคุณไสยหรือว่าโดนวิญญาณร้ายนะครับนะ แม้กระทั่งคนที่ นอนแล้วชอบฝันร้ายนะ ถ้าเรามีมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าไปทำน้ำมนต์นะครับนะให้เขาดื่มนะให้เขากินว่ากันง่ายนะครับนะก็จะทำให้ เขามีเขาเรียกว่าสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับหรือว่าการนอนก็จะนอนหลับสบายประมาณนี้นะก็จะไม่มีในเรื่องของ วิญญาณไร้ต่างๆมารบกวนนะครับนะอันนี้คือข้อที่4ส่วนข้อที่5นั้นนะครับก็มีหลวงพ่อเดิมนั้น ก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าแก้อาถรรพ์นะต่างๆได้นะเช่นคนกินว่านหนังเหนียว นะพูดง่ายๆภาษาบ้านๆนะครับนะนักเลงเนี่ยก็ ชอบไปสักมาหรือไม่ก็ชอบไปกินว่านอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็คือฟันไม่เข้ายิงไม่ออกอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเจอมีดหลวงพ่อเดิมไปก็ไม่เหลือสักลายนะประมาณนี้นะครับนะมีดหลวงพ่อเดิมนั้นมีอานุภาพ มากเลยทีเดียวนะครับนะก็เรียนไว้อย่างนี้นะ ส่วนข้อที่6นะครับก็ มีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็สามารถที่จะไปเขาเรียกว่า แก้พิษนะครับนะต่างๆเช่นพิษสัตว์กัดต่อยนะ ได้ดี นักแหล่นะครับนะ จะมีพวกแมลงนะครับนะพวกมีพิษมีเขี้ยวมีอะไรต่างๆพวกนี้นะ ก็ใช้มีดนะครับก็คือ ฝนนะครับนะฝนใส่น้ำแล้วก็ดื่มนะ มีดหลวงพ่อเดิมจะล้างนะครับพิษนะครับหรือไม่ใช้น้ำไปทาถูนะครับนะ ที่ถูกกัดว่ากันง่ายนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะ ป้องกันนะครับในสิ่งเหล่านี้ได้รักษาในสิ่งเหล่านี้ได้ว่ากันง่ายนะครับนะก็อยู่ในข้อที่6นะครับส่วนข้อที่7นั้น นะครับก็ป้องกันนะครับอสรพิษต่างๆนะครับนะ จำพวกที่มีเขาเรียกว่าเขี้ยวงานะ เมื่อ ถูกพิษถูกงานะครับนะก็คือ เข้าไปแล้วก็จะมีพิษนะครับร้ายแรงนะอันนี้ก็สามารถที่จะใช้มีดหมอนั้น นะครับก็คือ เขาเรียกว่านะครับนะป้องกันนะครับนะสิ่งเหล่านี้ได้นะครับนะต้องเรียนอย่างนั้นส่วนข้อที่8นะครับนะ คนที่มีมีดหมอเขาเรียกว่านะครับเรียกว่าศิษย์ด้วยกันนะครับนะคนที่มีมีดหมอด้วยกันว่ากันง่ายนะครับนะมีดหมอหลวงพ่อเดิมนี่ก็ ครูบาอาจารย์จะห้ามไม่ให้ทำลายกันเองนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องนะครับนะรักษาเขาเรียกว่าจรรยาบรรณนะเอาไว้นะครับนะศิษย์ด้วยกันต้องไม่ทำร้ายกันเองว่ากันง่ายนะครับนะ ส่วนข้อที่9นะ ก็คือ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นหากมีติดบ้านนะครับหรือว่าบูชาไว้ที่บ้านนะครับก็สามารถที่จะป้องกันอัคคีภัย หรือว่าภัยร้ายต่างๆนะครับนะที่จะเรียกว่าเข้ามาถึงนะครับเรียกว่า เมื่อมีอะไรต่างเหตุร้ายเหตุไม่ดีก็จะมีเซนส์มีอะไรต่างๆให้รู้ตัวก่อนเสมอไปนะครับนะ อันนี้อยู่ในข้อที่9นะส่วนข้อที่10นะครับเมื่อไปต่างถิ่นนะ คนที่มีมีดหมอนะครับไม่ว่าจะไป กินหรือนอนนะครับนะ ตามป่าเขาลำเนาไพรอะไรต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้ก็ก่อนที่จะนอนก็ใช้มีดหมอ หลวงพ่อเดิมนั้นก็คือกล่าว คำอาราธนานะครับแล้วก็ใช้ปลายมีดกรีดลงไป ในบริเวณรอบๆที่เราจะพักนอนนะจะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้จะเป็นวงกลมก็ได้นะครับอันนี้ก็ พวกวิญญาณร้ายภูตผีปีศาจแม้กระทั่งสัตว์นะครับมีพิษมีเขี้ยวมีงาอะไรต่างๆพวกนี้ก็ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าเขาเลือกที่จะหลีกเลี่ยงนะครับไม่กล้าเข้ามาเผชิญว่ากันง่ายนะอันนี้ก็คืออยู่ในข้อที่10นะ ส่วนข้อที่11นะครับเมื่อไปทางน้ำนะครับก็ให้ใช้มีดหมอนะครับนะ อาจจะชักนะครับนะใบออกมาก็ได้นะครับแล้วคาบไว้ที่ปากหรือไม่ก็ใช้ใบมีดโบกน้ำไปข้างหน้านะครับก็จะ ป้องกันในเรื่องของพวกพายน้ำต่างๆนะครับนะ หรือว่าวิญญาณร้ายต่างๆแม้กระทั่งพวกสัตว์ร้ายมีเขี้ยวมีงานะครับจระเข้นะครับปลาไหล ไฟฟ้าอะไรต่างๆพวกนี้ก็เขาเลือกที่จะ หลีกเลี่ยงนะครับนะไม่มาแผ่วพลานว่ากันง่ายนะอันนี้ก็คืออยู่ในข้อที่11ส่วนข้อที่12นะครับใช้ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนี้ใช้ผ่า ฝีนะครับนะที่กลัดหนองเรียกว่า ได้ดีเป็น อย่างมากเลยนะครับนะท่านที่เป็นฝีนะครับนะกลัดหนอง นะสามารถที่จะใช้มีดหมอนั้นนะครับก็คือผ่าฝีทางอากาศได้ว่ากันง่ายนะครับนะ ก็เพียงแต่นะครับนำมีดมายกขึ้นเหนือหัวนะครับนึกถึงครูบาอาจารย์หรือว่าหลวงพ่อเดิมนะครับนะก็กล่าวคำอาราธนาก็ใช้ปลายมีดบนๆแล้วก็กรีดนะครับนะทางอากาศ ไม่กี่นาทีนะครับถ้าเป็นกลัดหนองสามารถที่จะทำให้หนองนั้นระเบิดออกมาได้เลยนะ อันนี้คืออานุภาพนะครับหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมส่วนข้อที่13นะครับเมื่อไปต่างถิ่นนะครับนะ อยากจะกินอาหารนะครับก็ให้สังเกตนะครับนะให้ดีนะถ้าไม่แน่ใจนะว่าในอาหารนั้น จะมีพวกยาพิษสารพิษอะไรต่างๆหรือเปล่านะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็ใช้ด้ามมีดนะครับจุ่มลงไปใน อาหารนะครับหากอาหารนะครับนะปรากฏสีดำๆนะขึ้นมาก็ห้ามรับประทานเด็ดขาดนะครับนะแสดงว่าอาหารนั้นมีพิษหรือว่ามีสารพิษอยู่นะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับส่วนข้อที่14นะครับนะ เป็นข้อสุดท้ายเลยนะครับนะ ก็แก้พวกคุณไสยนะครับนะหรือว่าพวกลมเพลมพัดนะที่เราไม่ทราบเลยนะครับว่ามาจากไหนใครทำมาแม้กระทั่ง คนจะส่งมาก็ตามนะครับนะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าเป็นคุณไสยลมเนี่ยนะครับมาทางอากาศจะเป็นลูกๆเป็นก้อนๆนะครับวิ่งไปวิ่งมานะครับไม่อยู่กับที่นะถ้าเป็นอย่างนี้ใช้มีดหมอนะครับนะ ยกขึ้นเหนือหัวนะครับนะกล่าวคำอาราธนานึกถึงครูบาอาจารย์นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับนะเราก็ ใช้มีดสับๆนะครับไล่ฟันนะครับนะตั้งแต่หัวไล่ออกทางแขนหรือว่าทางขาได้หมดนะครับนะแล้วเป่าลมกำกับนะครับ3ครั้งนะ เบาๆนะอันนี้ก็ถ้าเป็นพวกคุณไสยนะครับนะหรือว่าลมเพลมพัดนี่ก็จะหายไปนะครับนะ ก็จะยุบไปว่ากันง่ายนะครับหากยังไม่หายนะครับนะอันนี้อาจจะไม่ใช่ลมเพลมพัดแล้วล่ะนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของเป็นอย่างอื่นนะ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่กล่าวมานั้นเป็นเขาเรียกว่า14พุทธคุณนะ14พุทธคุณของ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับเวลาเรา ก่อนใช้มีดนะครับทุกครั้งเลยต้องให้กล่าวคำอาราธนานะครับให้ถึงนึกถึงครูบาอาจารย์ว่ากันง่ายนะครับนะ คำอาราธนานะครับบางท่านก็ยังไม่ทราบนะครับนะก็ผมก็อยากจะ เรียนไว้ตรงนี้เลยนะครับใช้บท ตั้งนะโม3จบนะครับนะให้กล่าวคำว่าสักกัสสะวัชชิลาวุธัง เวสสุวรรณสักคทาวุธังยัมมานัสสะไนยนาวุธังอารวกัสสะทุสาวุธัง นารายสะจักราวุธังปัญจอาวุธานังเอเตสังอนุภาเวนะ ปัญจอาวุธาภัคคะภัคขาวิจุนังวิจุนาโลมังมาเมนะพุทธสันติคัจฉะอมุมหิโอกาเสติถาหินะครับก็ ที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับเป็นพระคาถาเขาเรียกว่าครูบาอาจารย์ได้รวบรวมนะครับนะอาวุธทั้ง5ประการเอาไว้อยู่ใน บทนี้บทเดียวเลยนะครับนะก็สามารถที่จะใช้นะครับนะกับมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ ไปช่วยมนุษย์ไปขจัดปัดเป่านะครับนะสิ่งที่เป็นอัปมงคลนะครับสิ่งที่ไม่ดีว่ากันง่ายนะครับนะขับไล่ออกได้ทั้งหมดเลยนะครับนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ20กับ35วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะสำหรับที่ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหากท่านชมแล้ว เมื่อท่านเห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันนะครับก็เป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะ หรือท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโดยเฉพาะท่านใหม่ๆหากท่านชมแล้วเมื่อท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้เพียงคนเดียวนะครับติดตรงไหนให้ถามเข้ามาในตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอ Channel นะครับก็ มีคำตอบ ทุกท่านนะครับนะอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอมีกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ